เอมมี่น้ำรพีพัฒน์เปิดตำนานเพื่อนรักนักดื่ม
เป็นเพื่อนผู้หญิงที่เบอร์ต้นๆในหัวใจผมนะ
ก็บอกอันดับหนึ่งไปเถอะ
มิตรภาพยาวนานกว่า สิบ ปี ยกให้เป็น number one ของกันและกัน
เราไม่จำเป็นจะต้องคุยตลอด
อืม
แต่เรารู้ว่าแบบมีปัญหาเมื่อไหร่หรืออะไรก็แล้วแต่คือเขาก็จะจะอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
แม้จะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ได้ดื่มด้วยกันบ่อย แต่ทุกครั้งที่ได้เจอกันก็มักจะมีวีรกรรมที่ใครก็เอาไม่ลง ไม่สุดไม่กลับ ผัวหรือเมียโทรตามก็ยังต้องพ่าย เรียกได้ว่าม่วนจอยแบบเต็มกราฟ ถึงขนาดว่ามินตาภรรยาของน้ำหมายหัวเอมมี่กันเลยทีเดียว สืบเนื่องมาจากบังเอิญเจอกันที่โรงพยาบาลตอนมินตาไปคลอดลูก ส่วนน้ำก็รออยู่หน้าห้องเหงาๆ ก็เลยชวนเอมมี่ไปดื่มสักกุบ ลูกคลอดมาเป็นชั่วโมงแล้ว พ่อยังหาทางกลับห้องไม่เจอเลยจ้า
คือเอาจริงๆขนาดแบบตอนไปคลอดลูกอ่ะคือเมียคลอดลูกอยู่ข้างบนน่ะมันยังมานั่งกินกับเราอยู่ข้างล่างเลยอย่างเงี้ย
เท่านั้นไม่พอในงานแต่งแมทธิวลิเดียสองเพื่อนซีก็สนุกยิ่งกว่าเจ้าภาพ ถึงขั้นว่ามินตาส่งข้อความมาหาเอมมี่ว่าปล่อยพี่น้ำกลับบ้านได้แล้วทำเอาเอมมี่รีบหาคนขับส่งน้ำกลับบ้านทันที แต่ผ่านไป สิบห้า นาทีแทนที่จะถึงบ้านน้ำกลับวนมาที่ after party อีกรอบ พร้อมเซอร์ไพรส์ทุกคนเป็นวีรกรรมที่จำไม่ลืมจริงๆ
น้ำกลับบ้านละมินตาโอเคนะ
ครับ สิบห้านาทีครับครับผมก็กลับมาที่วงแล้วผมก็บอกว่าเซอร์ไพรส์
หรือจะเป็นตอนที่ภรรยาจะกลับเชียงใหม่ยังไม่ได้จัดกระเป๋าแต่น้ำก็ยังติดลมจนเกือบขิดมาแล้ว
กระเป๋ายังไม่ได้จัดเลยนะก็เลยบอกว่าพี่เติ้ลมีกระเป๋าว่างๆสักใบไหมให้เมียผมจัดเล่นซะก่อนก็ได้
โดยเอมมี่และน้ำนั้นก็รู้จักกันได้จากการร่วมงานละคร ตอนนั้นน้ำเป็นเพื่อนกับซีส่วนเอมมี่เป็นแฟนซี ก่อนจะขยับมาแย่งตำแหน่งเพื่อนซีแทนสามีด้วยนิสัยและเคมีที่เข้ากันเกินต้าน น้ำบอกเลยว่าอยู่กับเอมมี่แล้วสบายใจเหมือนเพื่อนฝรั่งผู้ชายที่ถึงไหนถึงกัน
ผมก็จะบอกกับกับซีบอกว่าเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ไม่ได้เจอแบบเพื่อนผู้หญิงว่ะผมกลับกลายเป็นเหมือนแบบเพื่อนผู้ชายเพื่อนฝรั่งผู้ชายอีกสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใดๆคือซีและมินตาก็น่ารักเข้าใจตัวตนที่เป็นของคู่ชีวิต จึงทำให้ความรักราบรื่นไปพร้อมๆกับการได้เป็นตัวเอง เวลาที่น้ำอัญเชิญตัวเองไปบ้านเอมมี่ทีไรสนุกบันเทิงมาก เอมมี่ก็มักจะบ่นว่าเธอเหมือนหมาหัวเน่า เพราะน้ำและซีจะกอดคอกันงุ้งงิ้งระลึกถึงความหลังสมัยเป็นวัยรุ่นตลอด ชอบที่น้ำบอกว่ารักมึงมาตั้งนาน แต่มึงไปเลือกเอมมี่ซะงั้น ฟังแล้วขำกากเลยทีเดียว
รักมึงมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่รักมี่เองกูไม่ถึงรักเมียมึง
โมเมนต์เอมี่และน้ำไม่ได้เจอกันมานานกระโดดกอดคอกัน ซีก็ shot feel ประหนึ่งโรงงานไฟฟ้าบอกเหมือนเจอผัวเก่าอะแต่ละมื้อแต่ละ day หนึ่งวันพันเหตุการณ์ไม่เกินจริง แต่ภายใต้ความสนุกสุดเหวี่ยงตอนทำงานพวกเขาก็จริงจังและทุ่มสุดตัว
การแสดงเขาเขาเป็นคนที่มีความสามารถแบบมากๆทำงานด้วยแล้วเราสบายใจแล้วเขาสามารถทำให้เราเวลาเราเข้า character มันมันอินไปด้วยกันอะ
แถมมิตรภาพของพวกเขาก็เป็นอะไรที่เหนียวแน่นคอย support ซึ่งกันและกันตลอด แม้ต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวมีชีวิตในแบบของตัวเองทำให้ห่างหายกันไปคนละวงจร แต่พอมาเจอกันทุกครั้งก็จะต่อกันติดเสมอเหมือนไม่เคยห่างกันเลย เวลามีปัญหาก็รู้ว่าเพื่อนยังคอยอยู่ข้างๆพร้อมให้ความช่วยเหลือทำให้อุ่นใจที่มีคนแบบนี้อยู่ด้วย ได้เป็นตัวเองท่ามกลางกลุ่มคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ช่างดีต่อใจจริงๆค่ะ